สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโกนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำ7วิธีล้างพิษไตค่าไตดีขึ้นไวมากนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่าโรคไตมี 2 อย่างด้วยกันครับ คือไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรังนะครับ ไตวายเฉียบพลันคือการทำงานของไตของเราเนี่ยลดลงหรือว่าแย่ลงยังไม่เกิน 3 เดือนนะครับ จะเรียกว่าไตวายเฉียบพลัน แต่ถ้าเกิน 3 เดือนไปแล้วการทำงานของไตยังไม่กลับมาเป็นปกตินะครับ จะเรียกว่าไตวายเรื้อรังนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยตอนที่เราเป็นไตวายเฉียบพลันไปตรวจสุขภาพประจำปีมา แล้วพบว่าค่าไตลดลงเนี่ยแนะนำว่าให้นำ7วิธีนี้ไปทำเลยนะครับ รับรองว่าจะช่วยล้างพิษไตได้ แล้วก็ช่วยให้ค่าไตกลับมาเป็นปกติได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วอยากรู้กันแล้วว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราส่วนใหญ่ประมาณ 70% เนี่ยประกอบไปด้วยน้ำนั่นเองครับ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยนะครับ ไม่ค่อยใส่ใจในการดื่มน้ำจะทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำขาดความสดชื่นครับ แล้วก็ทำให้ไตขาดน้ำได้ พอไตขาดน้ำแล้วเนี่ยทำให้ไตวายเฉียบพลันขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะครับ หลายคนบางทีออกกำลังกายเสียเหงื่อเยอะๆ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหร้อนมากๆเลยครับ การที่เราเสียเหงื่อเสียน้ำไปมากๆ แล้วไม่ดื่มน้ำชดเชยเนี่ยไตขาดน้ำไปทำให้ไตวายได้เลยครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับว่าถ้าไม่อยากไตวายไตเสื่อมอยากล้างพิษไต ควรดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมครับ ในแต่ละวันควรดื่มให้ได้อย่างน้อย 2 ลิตรขึ้นไปต่อวันหรือว่าประมาณ 7-8 แก้วนะครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่น แต่อย่าลืมสังเกตสีปัสสาวะของเราด้วยนะครับ ถ้าสีปัสสาวะของเรายังเหลืองเข้มอยู่แม้ว่าเราจะดื่มเข้าไปแล้ว 2 ลิตรเนี่ยก็ต้องดื่มเพิ่มเข้าไปครับ แสดงว่า 2 ลิตรอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ ดื่มให้มากขึ้นเข้าไปจนน้ำปัสสาวะของเรามีสีเหลืองใสอ่อนๆแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ดังนั้นอย่าลืมดื่มน้ำกันครับ ช่วยล้างพิษไตได้ง่ายๆครับ ข้อที่ 2 ปรุงน้อยจิ้มน้อยนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ใครที่รับประทานอาหารเนี่ยพยายามปรุงให้น้อยที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเครื่องปรุงที่มีส่วนประกอบของเกลือโซเดียม ไม่ว่าจะเป็นพวกซีอิ๊ว น้ำปลานะครับ ซอสต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทั้งซอสมะเขือเทศ ซอสพริกเหล่านี้ก็มีเกลือโซเดียมที่สูงเหมือนกันครับ ถ้าเราปรุงอาหารที่เยอะนะครับด้วยเกลือโซเดียมเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ไตของเรายิ่งทำงานหนักมากขึ้น สาเหตุส่วนใหญ่เลยนะครับที่ทำให้ค่าไตของเราแย่ลงบางทีรับประทานเค็มมากๆ หรือว่าบางทีเนี่ยนะครับจิ้มน้ำจิ้มเยอะ รับประทานอาหารที่จืดจริงนะครับ แต่บางทีจิ้มน้ำจิ้มเยอะมากๆเลยครับ ทั้งซอสนะครับหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเกลือสูงเหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าอยากล้างพิษไตพยายามปรุงให้น้อยลง จิ้มให้น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ไตของเราดีขึ้นครับ ข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่เร่งรีบมากขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยแข่งกันเรียนแข่งกันทำงาน จึงไม่มีเวลาในการเลือกซื้ออาหารครับ เลยไปเน้นพวกอาหารสำเร็จรูป เช่นพวกไส้กรอก หมูแฮมเบคอน หมูยอแหนมครับ หรือว่าพวกอาหารกระป๋องต่างๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะครับ อาหารพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าง่ายจริงครับ บางทีก็คือต้มได้เลย หรือว่านำเข้าไมโครเวฟก็รับประทานได้เลยครับ แต่อันตรายมากๆเลยนะครับอาหารเหล่านี้เนี่ยมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมสูงเพราะว่าในการผลิตของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะเติมเกลือเติมสารอะไรต่างๆลงไปนะครับเพื่อให้อาหารเนี่ยเก็บได้นานมากขึ้นแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นบางทีเรารับประทานเข้าไปแล้วไม่เค็มก็รู้สึกว่าอาจจะเกลือน้อยแต่จริงๆแล้วเกลือเยอะนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าจะรับประทานอาหารพวกอาหารแปรรูปเนี่ยทานให้น้อยลงนะครับรับประทานเป็นอาหารสดให้มากขึ้นรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นก็จะช่วยให้ไตของเราดีขึ้นได้ครับข้อที่ 4 ลดแป้งลดน้ำตาลให้น้อยลงนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ครับเพราะว่าการที่เรารับประทานแป้งเข้าไปเยอะๆทานน้ำตาลเข้าไปเยอะๆแล้วจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงซึ่งไม่ดีต่อหลอดเลือดของเราครับจะทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแล้วก็เสื่อมสภาพได้ไวมากๆเลยจะส่งผลเลยครับทำให้ไตวายไตเสื่อมหรือว่าบางคนเนี่ยมีผลต่อหลอดเลือดหัวใจทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบได้หรือว่าหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับให้บริโภคพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลให้ลดลงในแต่ละมื้อเนี่ยนะครับข้าวลดลงครึ่งหนึ่งได้เลยเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทานพวกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นเนื้อปลาก็ได้นะครับแล้วก็ทานผักให้มากขึ้นโดยเฉพาะพวกผักใบครับก็จะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลได้ด้วยครับดังนั้นแนะนำเลยนะครับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่อยากล้างพิษไตทานแป้งทานน้ำตาลให้ลดลงครับค่าไตก็จะดีขึ้นครับข้อที่ 5 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับนอกจากควบคุมอาหารแล้วอย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับมีการศึกษาแล้วก็วิจัยพบว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ค่าไตดีขึ้นช่วยล้างพิษไตได้นะครับดังนั้นใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยและตรวจมาค่าไตไม่ดีเนี่ยหันมาออกกำลังกายเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากออกกำลังกายวิธีง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือวิธีการเดินนั่นเองครับไม่ต้องวิ่งครับเดินเบาๆได้เลยอาจจะเดินรอบหมู่บ้านเดินสวนสาธารณะก็ได้หมดเลยนะครับการเดินเนี่ยอย่างน้อยสัก30นาทีต่อวันเนี่ยทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆนะครับพอเราแข็งแรงมากขึ้นก็อาจจะวิ่งเหยาะๆก็ได้หรือเพิ่มเวลาในการเดินให้มากขึ้นอาจจะชั่วโมงนึงนะครับหรือว่าชั่วโมงครึ่งแบบนี้อันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับเอาเท่าที่เราไหวนะครับก็จะช่วยให้ค่าไตของเราดีขึ้นครับข้อที่ 6 คุมโรคประจำตัวให้ดีนะครับปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าไตแย่ลงคือการที่เราปล่อยให้โรคประจำตัวของเราเนี่ยไม่ดีครับปล่อยให้ความดันโลหิตสูงปล่อยให้ไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็ปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงแบบนี้ไม่ดีเลยครับพวก3ปัจจัยเหล่านี้นะครับทำให้ไตเสื่อมไตวายได้ไวมากๆเลยครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับหลายคนที่กังวลว่าการรับประทานยาลดความดันยาเบาหวานหรือว่ายาลดไขมันแล้วจะทำให้ไตวายไตเสื่อมเนี่ยอันนี้ไม่จริงเลยนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเราปล่อยให้ความดันสูงไขมันในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยไตพังไตเสื่อมได้เลยนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าควรที่จะรับประทานยาตามคุณหมอสั่งอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ควบคุมอาหารการออกกำลังกายแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอด้วยก็จะช่วยให้ควบคุมโรคประจำตัวได้ดีส่งผลนะครับทำให้ค่าไตดีขึ้นช่วยล้างพิษไตได้เลยครับข้อที่ 7 ตั้งใจนะครับข้อนี้สำคัญสุดๆไปเลยนะครับหลายคนเนี่ยรู้ทฤษฎีหมดแล้วนะครับลดของเค็มลดของมันลดของหวานหมดแล้วออกกำลังกายอะไรทุกอย่างเนี่ยรู้หมดแล้ว แต่ไม่ทำสักทีนะครับต้องบอกเลยครับว่าเราควรที่จะตั้งมั่นตั้งเป้าหมายตั้งใจขึ้นมาเลยครับว่าจะทำให้ไตของเราเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งใจแล้วเนี่ยนะครับบางทีเราตะบะแตกแน่นอนมันไปรับประทานอาหารที่มันไม่ดีก็จะทำให้ค่าไตของเราแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆจนกลายเป็นไตวายเรื้อรังคราวนี้แหละจะมาเสียใจแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าใครที่ตรวจมาแล้วค่าไตไม่ดีอย่าเพิ่งตกใจนะครับให้กลับมาเนี่ยปฏิบัติตัวนะครับให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็จะช่วยให้ค่าไตกลับมาเป็นปกติได้ดังนั้นแนะนำเลยครับตั้งใจตั้งเป้าหมายตั้งปณิธานนะครับค่าไตของคุณก็จะดีขึ้นได้ครับและนี่คือทั้งหมด 7 วิธีล้างพิษไตค่าไตดีขึ้นไวมากนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับให้ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมอย่างน้อย2ลิตรหรือว่า 7-8 แก้วต่อวันนะครับข้อที่2ครับให้ปรุงให้น้อยลงจิ้มให้น้อยลงก็จะช่วยให้ค่าไตดีขึ้นได้ข้อที่3หลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูปรับประทานเป็นอาหารสดให้มากขึ้นข้อที่4นะครับให้รับประทานอาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลให้ลดลงต่อมาข้อที่5ครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอข้อที่6ควบคุมโรคประจำตัวให้ดีแล้วก็ข้อที่7นะครับตั้งใจที่จะทำให้ไตของเราดีขึ้นนะครับแนะนำเลยครับใครที่อยากล้างพิษไตทำให้ค่าไตดีขึ้นนำ7ข้อนี้ไปปฏิบัติดูครับรับรองเลยว่าไปตรวจค่าไตอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าไตจะดีขึ้นแน่นอนนะครับอย่าลืมนำไปทำกันดูครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย